รู้กันหรือยังทุกคนตอนนี้นักล่าหมูกระทะเขาจัดโปรคนละครึ่งแล้วนะ แล้วคือจ่ายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น ได้ทั้งเซตนักล่าหมูกระทะไซส์ M แบบนี้มาพร้อมเกี๊ยวหมูทอดจัมโบ้จากปกติ สามร้อยสามสิบสี่ บาทอะคืออิ่มจุกแน่นอน ส่วนโซนบาร์ผักทั้งหมดนี้ก็ตักได้ไม่อั้นเหมือนเดิม น้ำจิ้มมีให้เลือกเพียบทั้งน้ำจิ้มนักล่าน้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มแจ่วนี่ก็แซ่บสุดๆ แล้วที่ห้ามพลาดน้ำจิ้มไข่ดองอันนี้ต้องสั่งนะบอกเลย ในเซตโปรคนละครึ่งจะได้เป็นเซตนักล่าหมูกระทะไซส์ M เลยนะ เนื้อสัตว์เอยใดให้มาเยอะอยู่มีทั้งหมูสามชั้นไก่และนี่ตับหมู ของทะเลก็มีปลาหมึกกุ้งก็แกะมาให้เรียบร้อยคือคุ้มมาก และยังไม่หมดนะในโปรมีเกี๊ยวหมูทอดแบบนี้มาให้ด้วย ชิ้นใหญ่ไส้แน่นกรอบกินเพลินมากอะ่ะจ่ายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ได้ทั้งหมดนี้คือคุ้มเลยนะ แล้วสูตรเราเวลากินใส่ไข่ไก่ลงไปก่อนเลยเพิ่มความนุ่ม แล้วค่อยเอาหมูสามชั้นมาย่างให้เกรียมนิดๆจิ้มกับน้ำจิ้มไข่ดองแบบนี้นะบอกเลยนัวขั้นสุด หรือใครอยากจุใจสั่งมาเพิ่มแบบเราเลย ทั้งเนื้อวากิวออสหมูสามชั้นคลุกน้ำปลาหมูสันคอ ส่วนของทะเลก็สั่งมาเป็นหมึกสายและไข่หมึกชิ้นอวบๆนี้ต้องจัดไข่หมึกย่างจิ้มซีฟู้ดข้นๆคือเลิศสุดหรือจะพวกของกินเล่นยำมาม่าหมูเด้งแซ่บจี๊ดจ๊าดกำลังดี ต้องมาลองนะแกรีบมาใช้สิทธิ์โปรคนละครึ่งกันนะ แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทคือคุ้มไม่ไหว มาเลยที่นักล่าหมูกระทะทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สี่ ธันวาใช้ได้ตั้งแต่ร้านเปิดจนถึง สี่โมงครึ่งเลย รีบไปกันเถอะเดี๋ยวโปรหมดแล้วจะเสียดายนะ PailongDo